สวัสดีครับลูกเกษตรนะครับ2020ครับวันนี้ เรามาที่ค่ายนะครับเหมือนเดิมนะครับนี่ ตอนนี้สภาพอากาศนะครับมืดครึ้มนะครับมืดครึ้ม ฝนจะตกนะครับฝนจะตกแต่ข้าวที่เราตากไว้นะครับก็ยังไม่ได้แห้งนะครับยังไม่แห้งดีนะครับ ถ้าวันนี้แดดเต็มที่นะครับพรุ่งนี้เช้าน่าจะเก็บได้ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ นะครับ อุปสรรค ในการตากข้าวนะครับนี่ ก็ ครึ้มมาแล้วนะครับเมื่อกี้ปล่อยๆนิดนึงแล้วก็หายไปครับ ปล่อยๆแล้วก็หายไป ข้าวของเราก็ ถ้าวันนี้ ได้แดดนึงนะครับ ก็คือได้2แดดนะครับเมื่อวานนี้แดดนึงวันนี้อีกแดดนึงนะครับก็พรุ่งนี้เช้าก็น่าจะเก็บได้ครับ เพราะว่า ทำไมผมถึงอยากให้ ข้าวแห้งนะครับตากให้แห้งเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ยุ้งข้าวหรือว่าใส่เล้าข้าวแล้วนะครับเราก็จะใส่กระสอบไว้เลยนะครับ ใส่กระสอบไว้แล้วก็ วางซ้อนๆกันนะครับ นี่ก็เลยอยากให้ ข้าวเรานะครับแห้งนะครับแห้ง อีกสักนิดนึงนะครับอีกสักนิดนึงแต่ตอนนี้ก็ ฝนนะครับฝนก็จะตกนะครับฝนก็จะตก บริเวณรอบๆก็ยังมี คนที่เขายังตากอยู่ก็มีนะครับ บางท่านนะครับกลัวนะครับกลัวฝนนะครับกลัวฝน ก็รีบเก็บนะครับรีบเก็บ นะครับ ทยอยเก็บนะครับโน่นก็มีครับไกลๆโน่น ไกลๆโน่นนะครับที่ขาวๆนะครับ นี่ ก็เริ่มเก็บทยอยเก็บนะครับ แต่บางท่านก็ อาจจะ2-3 แดดวันนี้นะครับก็เริ่มเก็บ ได้นะครับเริ่มเก็บได้ นี่ แต่ของผมก็ ถ้าวันนี้แดดอีกวันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น2แดดนะครับก็จะเป็น2แดดพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะเก็บได้แต่วันนี้ก็ แดด ครึ่งวันนะครับครึ่งวันนะครับช่วงนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ นะครับ เริ่มครึ้มมาแล้วนะครับ เริ่มครึ้มมาแล้วนะครับ ถ้า ฝนไม่ตกใส่นะครับฝนไม่ตกใส่ก็ พรุ่งนี้ก็เก็บได้เลยนะครับเก็บได้เลย รอลุ้นนะครับรอลุ้น ว่าคืนนี้นะครับ คืนนี้ฝนจะตกใส่ข้าวเราหรือเปล่านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับช่อง ลูกเกษตรนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ การตักข้าวนะครับการตักข้าว อุปสรรคก็ที่ค่ายทหารก็ ไม่มีอะไรครับนอกจาก ฝนฟ้านะครับฝนฟ้า ไม่เป็นใจนะครับ วันนี้เราน่าจะได้ แดดที่สองนะครับ ไม่ได้นะครับไม่ได้คลึ้มนะครับคลึ้ม ก็เลย รอลุ้นนะครับว่าฝนจะตกใส่ข้าวแล้วหรือเปล่า ถ้าไม่ตกก็ถือว่าโอเคนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับเก็บ หรือว่า ช่วง เราได้แค่ครึ่งวันนะครับแดดครึ่งวันพรุ่งนี้น่าจะ ตากอีกสักหน่อยนึงนะครับอีกสักหน่อยนึงนะครับถ้าไม่มีอุปสรรค ก็ตากอีกสักหน่อยนึงตอนเที่ยงก็น่าจะเก็บได้นะครับก็น่าจะเก็บได้ รอลุ้นครับรอลุ้น รอลุ้นนะครับ นี่ โน่นไกลๆโน่นครับ ไกลๆโน่น ตากตรงไหนก็ได้นะครับตากตรงไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะครับ แล้วแต่ บางคนก็ตาก ใกล้ๆกับต้นไม้นะครับเพื่อที่จะ ได้นั่งนะครับนั่งพักนะครับ ได้นั่งพัก ผมก็ นี่ครับมีต้นไม้นะครับไว้ นั่งในร่มนะครับนี่นั่งในร่ม นี่เอารถเครื่องออกมานะครับ นี่ครับ นู่นไกลๆนู่น ส่วนคนที่เขาไม่ได้ ตากใกล้ต้นไม้นะครับเขาก็เอาร่มมากางนะครับ ร่มมากางนั่งพักผ่อนนะครับ ก็ทยอยนะครับทยอยเก็บกันแล้วนะครับทยอยเก็บกัน บางท่านที่เขาตากครบกำหนดนะครับ 2-3 แดดเขาก็เก็บเลยนะครับ แต่ ถ้าเหมือนผมนะครับตากได้แค่แดดเดียวนะครับแดดเดียวเขาก็ยังไม่เก็บนะครับเขาก็ยังไม่เก็บนี่เจ้านี้ ก็เพิ่งเอาข้าวมาลงนะครับเขาก็ยังไม่เก็บ เหมือนผมเลยเขาก็เกลี่ยเขาก็ เก็บพวกเศษ ฟางนะครับเศษฟางเศษต้นข้าวนะครับที่มากับรถเกี่ยวข้าวนะครับ นี่ ก็ภาวนานะครับอย่าให้ตกนะครับอย่าให้ตก ขออีกสัก แดดหนึ่งนะครับขออีกสักแดดหนึ่ง นี่ ก็ประมาณนี้ครับเมฆโอ้ย นี่ครับเมื่อกี้ก็ปล่อยๆมา แป๊บหนึ่งครับปล่อยๆมาแป๊บหนึ่งไม่ถึงกับ ให้ข้าวเปียกนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือ ไม่แดด <laughs> ไม่แดด นี่ครับ นี่ก็คือ ถ้าดูดขายเลยนะครับถ้าดูดขายเลยก็ไม่มีปัญหาเรื่องการมาตากข้าวนะครับถ้าดูดขายเลย แต่นี้ก็ลงสีช่วงนี้ไม่ได้รับนะครับไม่ได้รับซื้อข้าวนะครับ ไม่ได้รับซื้อข้าวเราก็เลย เอามาตากไว้นะครับตากไว้รอลงสีเปิด รับซื้อนะครับ เราค่อยเอาไปขายนะครับเราค่อยไปขาย ก็เนี่ยครับ บรรยากาศนะครับ ที่สนามบินนะครับสนามบินเก่านะครับของค่ายทหาร นี่ ก็จะประมาณนี้ ปีนี้ไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่นะครับทุกๆปีนี่จะเต็มเลยนะครับทุกๆปีนี่จะเต็มเลย ปีนี้ก็ ชาวสวนชาวนาไม่ค่อย มาตากเท่าไหร่นะครับ ปกตินี่แบบ สนามบินนี่แบบเต็มเลยนะครับเต็มเลย ก็ อาจจะ บางพื้นที่เขาอาจจะลงสีเขารับซื้อนะครับ แต่ที่ใกล้ๆบ้านผมเนี่ยไม่รับนะครับไม่รับ เพราะว่าเขาตุนข้าวเก่าไว้เยอะนะครับช่วงที่ข้าวใหม่จะออกครับ เขารับซื้อข้าวเก่านะครับ เขารับซื้อข้าวเก่า ตอนนี้ก็ ปิดการรับซื้อนะครับ ปิดการรับซื้อเราก็เลย ไม่ได้ เอาไปขายนะครับเอามาตากไว้ ครับรอลงสีเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ รอราคาด้วยนะครับรอราคาด้วยนี่ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ในแต่ละปีนะครับในแต่ละปีก็ประมาณนี้แหละครับ แต่เรานี่ก็คือ มาตากทุกปีอยู่แล้วนะครับตากทุกปีอยู่แล้วเพราะว่า เราทำนาเราเอาไว้ทานนะครับไว้ทาน ถ้าเหลือนะครับเราเหลือเราถึงจะขายนะครับนี่เหลือเราถึงจะขายเราทำไม่เยอะนะครับข้าวเหนียวก็5 ไร่นะครับข้าวเจ้าก็5 ไร่ปกติข้าวเหนียวนี่ จะประมาณ9 ไร่ 10 ไร่นะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นปลูกหญ้านะครับก็เลย ประมาณนี้ครับเราก็ต้อง ตุนไว้ก่อนนะครับตุนไว้ก่อน เผื่อข้าวไม่พอกินนะครับก็จะลำบากนะครับ แล้วก็จะตุนไว้นะครับ รอขายช่วง ข้าวใหม่ปีหน้านะครับ ข้าวใหม่ปีหน้าก็จะลงสีก็จะเปิดซื้อนะครับข้าวเก่านะครับ ข้าวเก่าเหมือนทุกๆปีครับเหมือนทุกๆปี นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มีคนเยอะเลยนะครับก็มาช่วยกัน คน ละแวก บ้านติดกันครับบ้านติดกัน ก็ ไม่ต้องจ้างนะครับไม่ต้องจ้างจ้างนี่จะน้อยมากนะครับ จ้างนี่จะน้อยมากส่วนมากก็มาเอาแรงกันครับมาเอาแรงกัน นะครับบางท่านก็ ช่วงนี้ว่างนะครับ ข้าวขึ้น เล้าขึ้นยุ้งข้าวเรียบร้อยก็มารับจ้างก็มีนะครับมารับจ้างก็มีหรือว่ามาเอาแรงนะครับมาใช้แรงก็มีบางที ช่วงที่เพื่อนบ้านเขาเอาขึ้นเล้านะครับขึ้นเล้าเราก็ไปเอาแรงเขานะครับเขาก็มาใช้แรงเรานะครับเขาก็มาใช้แรง ก็แบบนี้ครับไม่ต้องจ้าง ก็จะดี อย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนบ้าน ใกล้เรือนเคียงก็มาช่วยกันแบบนี้ครับ เรามาช่วยเขาวันนี้นะครับ คราวหน้าเขาก็ไปช่วยเรานะครับ นี่ ก็จะ ประมาณนะทำกับข้าวเลี้ยงกันนะครับทำกับข้าวเลี้ยงกันนะครับทำกับข้าวเลี้ยงกัน ไม่ต้องจ้างนะครับ ไม่ต้องจ้างเอาแรงกัน เวลา ขึ้นเล้าขึ้นยุ้งข้าวเสร็จก็ ซื้อ กับข้าวนะครับมากินด้วยกันนะครับ มากินด้วยกัน ก็จะเป็น อันเสร็จนะครับในแต่ละปีนะครับ ในแต่ละปีก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนี่ รอลุ้นฝนครับ รอลุ้นฝนครับผม สวัสดีครับ